สวัสดียามเย็นๆครับผมวันนี้พามาดูชุดปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ4แผงนะครับแบบ mono 340 วัตต์ยี่ห้อมูลเลอร์แล้วก็ปั๊ม750 วัตต์ หย่อนลึกลงไปอยู่ที่7ท่อนนะครับ7ท่อนไม่ถึง7ท่อนนะเพราะว่าตัดออกประมาณนี้ครับตัดออกเยอะเลยนี่ครับ ตัดออกประมาณ3เมตรกว่าๆเลยนะครับตัดออกยาวมากนะครับลึกลงไปอยู่ที่ประมาณ25เมตรโดยประมาณนะครับ ช่างเขาบอกว่าเจาะอยู่ที่27เมตรแต่ว่าเราหย่อนลงไปไม่ถึงทีมช่างเขาหย่อนลงไปไม่ถึงนะครับ ขณะนี้เวลาอยู่ที่ประมาณ 16:30 น.โดยประมาณหรือว่า 4:30 นนะครับ น้ำยังคงไหลอยู่นะครับแต่ว่า ข้อสังเกตก็คือ น้ำจะไม่ทันปั๊มนะครับก็หมายความว่าระดับน้ำที่อยู่ในปั๊มบาดาลนะครับในบ่อบาดาลมันไม่พอกับการที่ปั๊มจะทำงานนะครับพอ ประมาณสัก เต็มที่เนี่ยน้ำจะไหลไม่ทันน้ำก็จะหยุดนะครับท่อออก2นิ้วนะครับ ท่อออก2นิ้วเวลาอยู่ที่ 16:30 น.โดยประมาณนะครับ ปั๊มชุดนี้เป็นของทีมงานช่างอำนาจโซล่าเซลล์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานกันนะครับว่าเป็นยังไง ราคานะครับราคาหลายๆท่านอาจจะบอกว่ามันแพง นะครับแล้วก็หลายๆคนที่ติดตั้งไปก็ต้องบอกว่า แต่มันก็คุ้มค่ากับการที่ เราลงทุนบางเจ้าเห็นบอกว่าติดไป3บ่อแล้วกับทีมนี้ชุดนี้ราคานี้ด้วยนะครับราคาพร้อมติดตั้งอยู่ที่ 60,000 ครับ หลายๆคนได้ยินก็บอกว่าแพงมากนะครับจริงๆปั๊มขนาดนี้ไม่น่าจะถึง 40,000 หรือ 50,000 นะครับแต่ว่ามันก็แพงจริงนะครับแต่ว่าคุณภาพของแผงเป็นมูลเลอร์ครับ4แผง mono 340 วัตต์นะครับพร้อมติดตั้งโครงสร้างอะไรเบ็ดเสร็จหมดนะครับก็คือน้ำไหลพร้อมต่อสายในเรื่องของที่เป็นสายไฟบ้านนะครับอย่างเช่นนู่นครับ ไฟบ้านจะอยู่ด้านนู้นที่อยู่ไกลๆนู่นนะครับ น้ากำลังเดินไปดูอยู่ต่อไฟมาจากเสาไฟบ้านนะครับถัดจากนั้นก็เดินให้ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวกันฟ้าผ่านะครับเป็นแท่งกราวเสียบให้โครงสร้างอะไรเบ็ดเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบของงานกันนะครับแต่ว่า ข้อเสียของงานตรงนี้ก็คือน้ำมันไม่ทันนะครับน้ำมันไม่ทันปั๊มนะครับช่างก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น ให้เจ้าของนะครับได้ไปแก้ไขในเรื่องของการที่จะให้ช่างเจาะบาดาลเจาะลึกลงกว่านี้อีกนะครับเพราะว่า ทดสอบในช่วงที่เรียกว่าใช้ไฟบ้านแล้วน้ำมันไหลไม่ทันน้ำมันหายไปนะครับปั๊มก็จะหยุดการทำงานนะครับทีมช่างนี้ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรนะครับให้เจ้าของได้ไปแก้ไขในเรื่องของการเจาะบาดาลให้มันเสร็จก่อนถัดจากนั้นช่างจะมาแก้ไขให้ใหม่โดยการหย่อนลึกลงไปอีกนะครับก็จะดูแลนะครับจนกว่าที่เจ้าของจะเป็นที่พอใจนะครับถ้ามีปัญหาอะไรนะครับทีมช่างก็จะมาจัดการให้เดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันหน่อยนะครับอันนี้คือรูปแบบของการ ติดแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็การเก็บรายละเอียดของสายนะครับ เป็นประมาณนี้ครับ นี่เลย สาย C4 เก็บใส่ บริเวณที่เรียกว่าเป็นโครงสร้างโครงสร้างนี้จะเป็นในเรื่องของเหล็กกัลวาไนซ์ครับช่างก็ เป็นการสอบถามเจ้าของแล้วนะครับเจ้าของบอกว่าต้องการน็อตยึดเพื่อที่จะแบบว่าถ้าในกรณีที่เจ้าของต้องการที่จะแบบโยกย้ายได้ก็เพียงแค่ใช้สกรูหรือว่าสว่านมือนะครับได้มาถอดออกมันก็จะแยกส่วนได้นะครับหรือถ้าต้องการในเรื่องของที่เป็นแบบ แบบไหนล่ะ <laughs> ที่เป็นแบบเชื่อมก็สามารถที่จะได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเจ้าของบ้านเจ้าของก็ต้องการแบบนี้ก็เลยจัดการมาให้ละ ตู้นะครับตู้เราเรียกว่ากล่องอะไรครับช่าง
กล่อง control
กล่อง control
ตู้กันฝนครับวันนี้
กันฝนกันแดดประมาณนี้เลยครับก็ติดตั้งให้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ แล้วชุดนี้ภายในนะครับอันนี้คือกล่องควบคุมของปั๊มนะครับปั๊มทำงานอยู่ตอนนี้ปั๊มเป็นแบบโซลาร์เซลล์นะครับ running ก็คือกำลังทำงาน นะครับกล่องนี้เป็นกล่องแบบ AC/DC นะครับไฮบริดก็หมายความว่าใช้กับไฟบ้านได้ด้วยแล้วก็ใช้กับไฟโซลาร์เซลล์ได้นะครับถ้าในกรณีที่ เราจะใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับข้างล่างมันจะมีโหมดให้เลือกอยู่นะครับ โหมดเดี๋ยวเราไปดูโหมดเนี่ยอย่างเช่นโหมดนี้ สวิตช์มันจะสับมาด้านนี้เห็นไหมครับสีแดงๆมันจะสับมาด้านนี้อันนี้คือโซลาร์เซลล์แต่ถ้าสวิตช์ run มาด้านนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ไฟบ้านแค่นั้นครับไม่มีอะไรมากมายใช้ได้2ระบบนะครับปั๊มเป็นยี่ห้อโจไดครับนี่ครับ แล้วก็ปั๊มที่หย่อนลึกลงไปก็จะเป็นของ750วัตต์นะครับการทำงานของมันอยู่ที่96โวลต์ประมาณนั้นแหละนะครับอันนี้คือรูปแบบของการเก็บงานแล้วก็ยี่ห้อของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ยี่ห้อของแผงโซลาร์เซลล์เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับ หลายๆช่างนะครับก็ได้ติดตั้งไปแล้วโดยเฉพาะคนที่ ได้ซื้อแผงไปจากทีมช่างของอำนาจเนี่ยท่านบอกว่า พอเราเอาแผงที่เป็น mono ของยี่ห้อหนึ่งไปเนี่ยปรากฏว่าเมื่อไปเปรียบเทียบกับยี่ห้อมูลเลอร์นี่มันแตกต่างกันชัดเจนนะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาใช้ของมูลเลอร์เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ mono 340 วัตต์ครับตรงนี้ครับ เห็นอยู่นะครับ340 วัตต์แล้วก็ ความต่างศักย์ไฟฟ้าอยู่ที่38.7 โวลต์นะครับอันนี้คือค่าสูงสุดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ถึงก็ได้เพราะว่าแสงแดดแต่ละช่วงจะไม่เหมือนกันครับ นี่ครับรูปแบบของงานพาทุกคนได้มาดูกันนะครับถึงแม้ว่าการที่มาติดตั้งแล้วระดับน้ำมันขึ้นได้ไม่เต็มที่แต่ทีมช่างนี้ก็จะมาดูแลหลังจากที่ไปเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเจาะบ่อบาดาลใหม่นะครับซึ่งก็จะมาดูแลอีกครั้งหนึ่ง นะครับนั่นก็หมายความว่าการบริการหลังขายก็ค่อนข้างจะโอเค นะครับก็แล้วแต่นะครับก็ลองศึกษาดูเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจผมก็ไม่ได้หมายความว่าจะเชียร์ทีมนี้หรอกนะครับเพียงแต่ว่าพามาดูกันว่าการติดตั้งของอีกชุดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่ามันก็มีหลายๆชุดที่มันถูกกว่านี้อย่างเช่นที่ผมพาไปดูที่บ้านข้านานะครับ ทางนู้นนะครับก็จะเป็น 3 แผงนะครับราคาพร้อมติดตั้งอยู่ที่ 33,000 บาทนะครับแต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่าท่านจะเลือกแบบไหนอย่างไรนะครับแบบนั้นคือเขาใช้แผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียว นะครับก็คือหมายความว่าพลังงานที่ใช้ใช้จากไฟโซลาร์เซลล์อย่างเดียวใช้ไฟบ้านไม่ได้แต่ถ้าตรงนี้คือใช้ไฟบ้านได้ด้วยเพิ่มแผงมาเป็น1แผงพร้อมโครงสร้างและก็บริการหลังขายถ้ามีปัญหาภายใน2ปีครับก็ ติดต่อไปได้เลยประมาณนี้เขาก็จะมาดูแลหลังขายให้เป็นประมาณนี้ นะครับ นี่ครับชุดนี้โซล่าเซลล์ครับ750 วัตต์นะครับของโจได ราคาพร้อมติดตั้งและบริการหลังขายนะครับ รวมอยู่ที่ 60,000 บาทนะครับก็พามาดูอีกหนึ่งงานครับผมจะติดตั้งหรือไม่ก็เพื่อที่จะเป็นข้อพิจารณาแล้วกันนะครับผม โอเคเย็นนี้ก็สวัสดีกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ